สวัสดีครับมาพบกับช่างเบียร์กาญจนบุรีนะครับผม วันนี้มา อยู่ที่นครปฐมนะครับอีซูซุนครปฐม เป็นงานกระจกนะครับบานเปลือย แทมเปอร์สิบสองมิลนะครับผม เป็นกระจกใสนะครับ พร้อมมือจับสวยๆนะครับผม เป็นออฟฟิศโครงการหมู่บ้านครับ ติดตั้งกระจกออฟฟิศก่อนครับผม สูงเมตรแปดสิบนะครับสองเมตรแปดสิบ กว้างเมตรหกสิบนะครับ สิบสองมิลครับผม ตัวนี้จะเป็นบานเลื่อนนะครับสามสามบานนะครับ เป็นกระจกหกมิลใสนะครับผม ตัวนี้นะฮะ สวยๆครับผม ติดต่อสอบถามราคาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง ห้า สอง นะครับ ติดต่อช่างเบียร์โดยตรงได้เลยนะครับ งานกระจกอลูมิเนียมสแตนเลสมุ้งลวดเหล็กดัด ประตูม้วน ครับผมประตูรีโมทนะครับ ประตูสแตนเลสราวกันตก นี่นะครับผมส่งงานนะครับเช็ดกระจกเก็บกวาดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มือจับ เป็นมือจับสแตนเลสนะครับยาวเลยนะครับ บานเมตรยี่สิบนะครับ สูงน่าจะสองเมตรแปดสิบครับผม นะครับ เข้ามาเลยช่างนาย ทางกำลังมายิงกาวเก็บกาวนะครับผม ไอ้บานประตูเช็ดยางประตูยังไม่เช็ดนะช่างตี สนใจสอบถามราคาได้นะครับผม สอบถามราคายินดีคำปรึกษานะครับผม
แล้วกูว่ากูแปะเขาโคตร มันตาลายนะมองนาน
เข้าดิใช่ไหม มันจะเป็นคิ้วนะครับ คิ้วรอยเท ซีลกาวกันน้ำนะครับ ข้างนอกคิ้วนะ ต้องสีคนสีดำยิงด้วยนะ เดี๋ยวน้ำเข้านะเออนะยิงยิงยิงข้างนอกเลย ครับผมวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับผม ช่างเบียร์อลูมิเนียมนะครับ
ปิดเบาๆเลยสิ
สแตนเลสเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับ ประตูม้วน
เอ๊ะ
ประตูรีโมทนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ
เอ๊ะ
ราคาเป็นกันเองนะครับผม
นี่เบา เบา ถือ
คราวนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ